เสียงคอแหบสักหน่อย ขยับเข้ามานั่งเก้าอี้ติดกันเลยนะครับ ครับในตอนนี้ทางพระคุณเจ้า เปิ่นก็ได้เดินทางมาถึงยังมณฑพิธี เป็นตีเรียบร้อยแล้วนะครับ
นั่นน่ะเอาตรงโค้งออกครับ จับพอดีอ่ะไหนจับพอดี ไหนจับพอดี
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูช
อายุได้
ยามะ
12 ปี ด้วยบุญกุศลหนุนส่งก็มีจิตคิดออกบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าจึงอำลาแม่เลี้ยง ทั้งห้าพระองค์เหมือนกัน ฝ่ายแม่เลี้ยง ถึงจะมีความรักความอะไรสักเพียงใด ก็ไม่ขัดความประสงค์ตามเจตนาที่เป็นกุศลอันยิ่งใหญ่จึงอนุญาตให้ ลูกบวชเป็นฤาษี บำเพ็ญบุญบารมีอยู่ในป่าด้วยความอนุโมทนาบุญ ลูกทั้งห้าพระองค์ที่เป็นฤาษี ออกเดินทางในป่ามาเจอกันโดยบังเอิญที่ไม่ได้นัดหมาย ทั้งห้าพระองค์และห้าพระองค์ก็อธิษฐานว่า ขอกำลังแห่งบุญที่ตนบำเพ็ญ อยู่ณที่นี้ ก็ได้อธิษฐานว่าขอให้เจอแม่ของตัวเองว่าเป็นใคร พออธิษฐานแล้วพระพรหมที่เป็นแม่มีก็อยู่บนแข็งแรง ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านทุกคนเทอญอาตมาแสดงพระธรรมเทศนา ก็ได้เวลาอันสมควรขอยุติการแสดงพระธรรมเทศนาเอวังก็มีปาการะชะนี้
สาธุ
ตังตานากัมมังนิปานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิตังศีลกัมมัง นาปัจจโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปานาปัจจโย โนนิจังยักขิจิกุสลังกตาภะกัมมังสเปหิกเตหิกตัง อนุโมทันตุสุนันตุพนตุเยเตวาสมิงฐาเนอาธิกาตาตุโถคาปะมุจันตุสเพอายาติกาสุกิตาหุนตุโถคาปะมุน
งามมัน
ตุสเพปิสาสเพยัคขาสเพเปตาสุกิตาหุนตุ มุนจันตุสเพ จาริโยปัจจยสุขิตาหุนตุทุขาปามุญจันตุสเพเตวาสุขิตาตุทุขาปามุญจันตุสเพอาจาริโยปัจจยสุขิตาตุทุขาปามุญจันตุสัพพะสัมปตินังสมิชันตุโอ ต่อไปก็จะได้กล่าวคำสุมาขันแก้วทั้งสาม กายนะวาจายวเจตสวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมายายัง พุทโธปฏิคันหาตุอาจยันตัง กาลันตะเลสังวริโตวะพุทเท กายนะวาจายวเจตริโตวะธัมเม กายนะวาจายวเจตสวา สังเคกุกัมมังปะกตังมายายัง สังโฆปฏิคันหาตุอาจยันตัง กาลันตะเลสังวริโตวะสังเก สาธุวันตามิพันเตสัพพังอาปาราทังคัมมะธัมเมพันเตมะยาตังปุญญาสามินาอนุโมทิตัพพังสามินากตังปุญญัง หาทาตพังสาธุสาธุอนุโมทา มิ เฮาบาลาทะเตือนนอเดี๋ยวเฮาฟังคาราโอเกะเหียก่อนเนาะ
เอ้าเปิดเพลงเลยเล่าเร็ว
ไปรำวงสักรอบอ่ะ ไปเลย จุด จุดเทียนจุดเทียน อ่ะไหน เนี่ยเตียนน่ะเตียนตั้งอ่ะน่ะเตียนตั้งอ่ะน่ะ เตียนตั้งอ่ะน่ะ
ลมแห้ง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้ สองน้ำเป็นทอง เราทั้งหลายใจหญิงสนุกกันที่วันลอยกระทง ลอยลอยกระทงนางนพมาศมาเลยครับ ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำเต็มนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันที่วันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำเต็มนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ ครับเปิดรอบปฐมฤกษ์ไปเรียบร้อยเดี๋ยวเจอนักร้องบนเวที